สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการทบุบข่าววงการไม้กินมาแล้ว <c oughs> <c oughs> อยู่กับผมครับเจ็คสตนิงครับผมวันนี้เรามีประเด็นหัวข้อข่าวห้าหัวข้อข่าวใหญ่นะฮะผมประเด็นแรกนี่เรามาดูกันเลยประเด็นดราม,ม่าที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองจากการโพสต์ของบ้านพฤกษินนะในประเด็นของอันดาม,มานันนาครับผมได้มีคอมเมนต์หนึ่ง ถามขึ้นมาว่าตัวแท้มาจากไหนเอ่ยตึกตึกตึกอ,อันนี้ต้องอธิบายให้ฟังนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยรายการเราจะต้องต่อสายไปหาท่านผู้เชี่ยวชาญน,นะที่คุกคีคว่มวอดอยู่ในวงการด้วยครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวลองโทรกันนะไม่รู้ว่างเปล่าอ่าอ่ะไอ้ติดแล้วเอสวัสดีครับด็อกฮะสวัสดีครับผม วัสดีครับด็อกนะเพราะคือมีประเด็นดราม,มา่าร้อนเกิดขึ้นขึ้นมาครับมีคนมาถามในคอมเมนต์ว่าแล้วตัวแทนนั้นมาจากไหนอันนี้เป็นประเด็นร้อนขึ้นมานครับนะต้องต้องต้องรบกวนด็อกด็อกให้ให้ความรู้หน่อยฮะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับว่าพันแท้นี่ ทั้งหมดนี่มันมาจากไหนอยู่ที่ใครเอ,อกับประเด็นนี้นะฮะไม่่าส่วนใหญ่เนี่ยได้กันมาในอดีตเมื่อนานมาแล้วฮะก็ประมาณหลายปียี่สิบสามสิบสี่สิบปีอะไรอย่างี้ไปแล้วแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไม้พอเลี้ยงปลูกเลี้ยงกันหมดแล้วด้วยนะฮะทีนี้มันถ้าเท้าความไปต่อน,นั้นมันก็ต้องอยู่ที่บริบทว่าเอามาเพื่อศึกษาเอามาเพื่อพัฒนาเอามาเพื่ออะไรนะัะผม อ๋อครับขอบคุณขอบคุณด็อกมากเลยฮะผมก็อย่างที่ด็อกได้บอกไปนะครับผมเนื่องเป็นไม้ป่านี่คางแคบนเลนนี่อธิบายไปเยอะนะฮะแล้วก็ยังมีพวกเออเขาเรียกคขาใช้คําว่าอะไรเดียถ้าเป็นภาษาชาวบ้านอาจจะใช้คําว่าสแต่ว่าถ้าถ้าเป็นภาษาเรียบร้อยหน่อยคือ,อน่าจะต้องศึกษามากกว่านี้ฮะในพิธีอันดวร์น,นาเนี่ยตอนนี้ที่ตอนนี้สูญเสียสิ่นที่อยู่อาศัยไปเยอะ ก็ด้วยเรื่องหลายปัจจัยผมและก็ในเรื่องอันนี้เนี่ยมันมีส่วนหลายอย่าง,ง,งที่ไม่สามารถพูดออกมาได้โดยตรงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากนะครให้ติดตามตนในมโปรเนป <The California. S 1> <5. S 2> เปนเ o สเซาท์ออฟไทยแลนด์ซีซั่น2นะในอีพีเดินป่าของทางคุณเต้ยแคปนาเล็แลวกันเราจะได้เห็นเราจะได้เห็นนะครว่ามีกอมาเริ่มเลย สาเหตุที่มันสูญพันธ์เนี่ยปัจจัยหลักคืออะไรนะไปดูในคลิปรอติดตามในคลิปช่วงประมาณประมาณไหนไม่รู้ต้องถามบุญเตยเอาแล้วกันนะตัวประเด็นนี้ต่อไปครประเด็นข่าวต่อไปเป็นข่าวที่ต้องบอกว่ามันมีอยู่ทุกที่จริงๆฮะ อันนี้คือเด็กเกลียนป่วนเพจแคปโนเลตครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่น่ากระทำนะฮะเรื่องนี้ต้องถึงรู่อาคณาแน่ผมจะฟ้องรู่อาคนาแน่ๆเลยฮะคือเรื่องของเรื่องฮะอันนี้เราดูภาพตัวอย่างก่อนภาพตัวอย่างนี่มันเกลียนฮะมันเกลียน มันมันมันอินบล็อกมาแล้วมันก็ขยายหน้าโอ้โหเกลียนมากเลยเควรประสาทมากฮนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยมันตามมาจากในช่องนะเพราะฉะนั้น,น fc ทุกคนนะช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะและอย่ากเกลียนอย่างนี้นะบอกไว้ก่อนนะเออพพเพราะว่าเขาเรียกสร้างความวุ่นวายสร้างความวุ่นแต่ก็ไน่อย่างว่าเนี่ยเดี๋ยวโตวขึ้นเดี๋ยวก็มีวุฒิภาวะเองพี่แต่ตอนนี้วุธิภาวะไม่ค่อยมีอ่ะมันก็เลยทำให้ทำให้มันเห็นไปถึงอะไรอ่ะ เอ่อเห็นไปถึงสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ก็ต้องช่วยๆกันดูหน่อยนะฝากฝากผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยดูด้วยช่วยกำชับด้วยฮนะและข่าวต่อไปครับผมข่าวนี้ครับเป็นข่าวใหญ่ของวงการไม่กินแรงข่าววงการข่าวใหญ่ของวงการไม่กินแมลงตอนนี้เรามีสองหัวข้อข่าวเลยเรามาดูที่งานประกวดราชมงคลลักหลึงจันจังหวัดจันทบ,บุรีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับผมงานนี้ครับผมมีผู้เข้า ส่งป้ายประกวดเนี่ยแล้วร่วมประกวดร่วมสนับสนุนงานเนี่ยอยู่หลายท่านเหมือนกันครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่มากันครบในภาคตะวันออกครับผมงานนี้มีจัดขึ้นทุกปีครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของอของทุกปีฮะและงานนี้แชมปเปี้ยนตกเป็นของสวนเดนเฟริร์หม้อข้าวหมอ้หมอแกงลิงครับเป็นแอมพูรเลียครับโอ้โหุ่นี้มันสวยมากแล้วก็แถมเดนสวนเดนเฟิร์นี่ยังมีกวาดรางวัลเพียบนะฮะนอกจาก แอมพูลเลเียนี่ยอดเยี่ยมแล้วก็ยังมีแชมป์หม้อดกด้วยครับผมนี่น่าจะเป็นกล่องกานาหน้าหม้อดกจริงฮะแต่ว่าแชมป์สามแชมป์หม้อใหญ่นี่ครับแชมป์หม้อใหญ่ยังหนีไม่พ้นคะจากสวนโปปักครับผมสวนนี้ติดชองแชมป์หม้อใหญ่ติดต่อกัน3สมัยและก็หม้อนี้ต้นนี้เลยฮะ คองแชมป์ติดต่อกัน2ส,สมัยถือว่าสุดยอดมากเลยครับผมและก็ที่พิเศษอย่างหนึ่งครั้งแคปโนเลตส่งไม้ไปช่วยครับผมและก็ติดรางวัลมาได้ดับสามด้วยฮ <c oughs> <c oughs> ะ <c oughs> นั่นนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์นะเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของแชมปเปี้ยนหน่อยแล้วก็ทางผู้จัดด้วยครับผมว่าปีนี้เป็นยังไงกันบ้างและความรู้สึกของแชมปเปี้ยนนั้นเป็นยังไงกัน ขอบคุณครับคุณสักลินนะฮะตอนนี้ผมเต้ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่งานนะชมงคลรักหลึงจันจังหวัดจันทบุรีครับผมแล้วเราอยู่กับแชมปเปี้ยนที่งานตอนนี้เราได้แชมปเปี้ยนแล้วฮะนี่ฮะสวนเด่นเฟิร์นหม้อข้าวหม้อแกงดิงฮะมี่ดูดดต้นแชมปเปี้ยนของเขาก่อนว้าเป็นงอันนี้ตัวต้นแชมเปี้ยนเลยใช่ครับได,ได,ได้ได้กี่รางวัลฮะ โอ้ตาน่าจะปีนี้เปิื่นคาดครับ่าได้10กว่ารางวัลฟ้าไปส0 0หมื่นไม่ถึงพอได้พอได้แค่เราได้ค่าน้ำมันนี่8 8รายการใช่ไหมแปรายการเราได้ไปเท่าไหร่ได้8เลยไหมได้8ได้ไม่ถึง8ครับได้หลายกได้6ครับหกรายการแล้วมีมียอดเยี่ยมได้ไหมมียอดเยี่ยมก็คืออันนี้ป่ะมียอดเยี่ยมคืออันนี้ครับก็คืออันนี้เลยดูดูเออว่าแอมพูลุระโอ้โหแล้วี่ยม้อดกหม้้ออดดกกกหม็ได้ ่สายพันธุ์ไทยนี่เป็นเป็นกล่องกันดาน่นะโอ้มีเคล็ดลับยังไงไหมฮะเคล็ดลับเหรอมีเคล็ดลับก็จริงๆก็แสงครับแสงความชื้นนะครับแล้วก็น้ำสามอย่างนี้ละครับนะแล้วอยากจะบอกอะไรกับมือใหม่หน่อยไหมมือใหม่เขาแบบ ยังเหนียมอายกันอยู่อรมือใหม่นะครับก็คือเอาแค่ว่าไม้สวยในตาเรานะสามารถส่งสําหรับเราสําหรับเราไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดแข่งกับใครคิดเยอะเลยใช่ครับไม่ต้องไปคิดแข่งครับเพราะเราคิดแข่งนี่คือเราเราก็ไม่กล้าเอามาแล้วนะฮะเราไม่กล้าเอามาแล้วเราคิดว่าเราเป็นเราไปลดทอนไม้ตัวเองอ่ะ คือเราเห็นไม้ตัวเองทุกวันเรารู้ว่าไม้เราสวยเรารู้สึกคุณนเคยเขาไปยกมาไม้กระหล่อมกระแหลงเขาไ้ที่สามเลยนะได้ทั้งวันด้วยนะคือบางชนิดก็บางชนิดมีคนเลี้ยงน้อยอย่างสายพันธุ์ไทยเนี่ยปีนี้เราเราบินไปจินี้สายพันธุ์ไทยด้วยใช่เราเราจะเน้นหนักไปที่สายพันธุ์ไทยอยากให้ทุกคนเลี้ยงวันไทยนะช่วยอนุรักษ์ไว้นะงั้นก็ขอบคุณแชมเปียนนะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับผู้จัดผู้จัดหน่อยผู้จัด เขาัมภาพาผู้จัดนิดนึงฮะผู้จัดมีอะไร,รจะฝากกับกับกับคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับปีนี้คือรู้สึกว่าประสบความสาเร็จพอสมควรนะฮะก็มีคนสนใจเยอะอยู่ยคือ,อถ้ามองเรื่องความสนใจผมว่าปีนี้ก็ก,ก็ตื่นตานะดูจากทุกรานเลยเนี่ยรานเราคนเยอะสุดแล้วปีนี้ที่จะฝากคือขอบคุณขอบคุณคือสมาชิกทุกคนเนี่ยปีนี้ซึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าผมตัวผมปีของผม่วนผมเนี่ยเมนหลักของผมเนี่ยผมไม่ค่อยพร้อมเรามาเที่ยวมาก็สภาพไม่ค่อยดีพะเราก็มาช่วยกันด้วยใช่แต่ทีเนี้ยเนื่องจากความร่วมมือของของของสมาชิกอ่ะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือเป็นตะวันออกหรือเป็นอะไรทุกคนที่เป็นฟาร์มเป็นอะไรเนี่ยปีนี้ต้องขอบคุณจริงๆว่าเฮ้ยมาช่วยกันดีมากแล้วก็ช่วยกันยกไม้มาซึ่งไม้บางต้นเนี่ย ถ้าถามมาเป็นผมซะหรือสมัยก่อนเนี่ยเราก็ไม่ยกมามเพราะเป็นไม้ที่แบบไม้ห่วงอะอแต่ปีนี้ย,ยกมาช่วยกันแล้วไม้ก็สวยแล้วก็มาแบบเออตื่นตาตื่นใจแล้วจากผู้จัดหรือว่าเจ้าของงานอะคืองานที่รักลึงอจรัร์อาจารย์นี่เขาก็เขาก็นขาชื่นชมนะว่าเอยปีนี้มะข้ามาดีแล้วมาสวยแล้วคนก็ค่อนข้างจะแน่นล้านถ้าเทียบกับไม้ทั่วอื่นเนี่ยไม้ทัวอื่นบางทีอาจจะดูดรอปไปบ้างแต่ว่ามอข้าวไม่ดรอปเลยาะงั้นปีหน้าปีหน้าก็ าดว่าน่าจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าแต่ละคนก็หมายมั่นปั้นมืออย่างอย่างหลายคนแบบเออมาแล้วแบบเข้ามา2ต้นอ่ะเขาก็ได้รังวันหนึ่งไออย่างโปมาโปคิดว่าจะไม่ได้มาแค่ช่วยงานทุดคุณเต้ให้มาช่วยงานใช่แต่เง่้ยได้ที่สามนะแต่ที่สามได้เงินครับได้กำลังมันเลยไม่ผมว่ามันเป็นขวัญและกำลังใจนะนิดๆหน่อยๆก็ไม่มีอะไรมากอยากขอบคุณทุกคนที่มาร่วมหรือมาเที่ยวมาเชร์แต่อันเนี้ยเขาขอให้โชว์อีก วันหนึ่งพรุ่งนี้แต่ว่าตัวที่สําคัญสำคัญก็อาจจะให้เขาลับไปอันนี้คือคืออันดับหนึ่งเราก็ไว้ไวขอโชว์ไม่ไม่ไม่โชว์ก็คือตัวไหนเอากลับกลับได้ก็เหลือเหลือไม้ทั่วไปคือใครใครจะโชว์หรืออะไรก็วางไว้ก็ได้ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะมีทีมงานลดน้ําให้ก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าไม้มันจะโทรมหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ใก็แค่ปีหน้าน่ก็คือปีหน้าที่ว่ามันจะมันน่าจะสนุกกว่านี้ก็คือมันมีการท้าทายไงอ่าชั้นใหญ่ไงชันใหญ่เออเพราะวันนี้เพราะรู้่ารทยเือง วัดน้ำใช่เฮ้แต่ผมว่ามันโอเคเลยนะมันเป็นเป็นจิมมิตคือคือมองด้วยสายตาคุณลองไปดูเดียเด๋ยวเดี๋ยวมันไม่รู้ไปดูดิว,ว่าไ,ไอเนีย้ยโอ้โหมันยาวมันสูงม,มากเลยแล้วไอเนี้ยม,มันอ้วนเตี้ยแต่ให้ตกลงไม่รู้ว่าวอลุ่มขายจะใหญ่กกันเพราะเราตัดสินไม่ได้ก็ใช้วิธีการตวงน้ำผมว่ามันก็สนุกดิแต่ที่ีน่ปีหน้าเนี่ยผม ไม่อยากจะพูดไงว่าเพราะปีหน้าผมตั้งใจจะนจลงแชมป์ใหญ่มันสามปีติดไงมันสามปีติดเออมันได้มันทิปเปิลแชมป์อ่ะทิิปปเลแชมป์อ่ะแชมป์ใหญ่รู้สึกไม่รู้ไปไหนแล้วมันไปไหนวะทิปเปิลแชมป์แล้วกลับบ้านไปแล้วไม่รูันใช่มากเลยวันนี้เอาน้ำเย็นกอกแม่งให้ตายไปเลยโอ้ยยิ่งเย็นเริ่มเดือดแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวกลับไปครบที่ห้องส่งนะฮะกับคุณสักลินนะครับอ่ะครับต้องขอบคุณคุณเต้ยนะครับผมที่ไปถึงจันทบุรีครับแต่ ข่าวอีกข่าวนึงครับเป็นข่าวใหญ่อีกข่าวนึงก็คืองานประกวดอาโอท็อปเกษตรแฟร์อโบโจจังหวัดกระบ,บี่ครับผมนี่ฮะทางแคปนอเล็ตเราได้ส่งคุณเต้ไปลงภาคสนามอีกครั้งนึง่อย จากจันทบุรีบินไปที่กระบี่ต่อเลยครับผมฮะสำหรับงานประกวดที่กระบี่นี้นะฮะสำหรับปีนี้เลยคือเพิ่งกลับมาจัดในรอบ2อสปีเลยเพราะว่ามีโควิดหลังจากหมดโควิดก็เพิ่งกลับมาจัดปีนี้ครั้งและปีนี้เนี่ยมีความอลังการเกิดขึ้นนะครับผมคือมีการแจกถ้วยรางวัลสองถ้วยโอ้โหลายคลามฮะบเบนจ์โล่งสวยมากครับผมฮะเป็นถ้วยเดอะเบสครับเดอะเบสของอลูกผสมเดอะเบสลูกผสมกับเดอะเบส พันแทะอ่า The b e s รูปผสมไปีนี้ครับเป็นของสวนธรรมรัตน์ครับของน้องตักธรรมรัตน์ครับผมนี่สุดยอดเลยฮะได้โอ้หเนี่ยมันใหญ่จริงอะมันมันโดกจริงฮะนะฮะและ้วก็พันแท้ The b เ s สนะครับเป็นของสวนกระบี่คาริเรสนะครับผมโอ้โหมันอลังการทั้งสองสวนนี่เลยครับ ไม่น้อยหน้าเลยเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของแชมเปี้ยนทั้งสองคนด้วยครับผมขอบคุณครับคุณสักการินครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่งานโอ,โอทอ็อปเกษตรแฟร์จังหวัดกระบี่นะครับผมที่อบจตจังหวัดกระบี่ครั้งที่ปีสองพนาร้อยหกนี้ตอนนี้เราได้แชมเปี้ยนจากลานประกวดไม้กินแมลงประจันปี2567นี้แล้วนะมีถ้วยรางวัล2ถ้วยคือแชมเปี้ยนเรามีมีมีงถ้ 2, วยก็คืออถ้วยรางวัลที่พันแท้กับลูกผสม เดี๋ยวเราต้องมาสัมภาษณ์กับแชมเปี้ยนทั้งสองท่านนี้หน่อยนะเอออยู่ไหนนะพอดีเราไม่มีตากล้องด้วยฮะเรามาสัมภาษณ์กับกับแชมเปี้ยนหน่อยอะนี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับจากสวนธรรมรัตน์นะนี่อันนี้คือลูกผสมลูกผสมครับรู้สึกไงบ้าง ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึกดีใจครับพ่อทำมาทุกปีคือเราไม่เคยกดดันเท่าปีนี้เพราะกดดันเลยกดดันครับปีนี้เพราะว่าไม่คิวเลยใช่ครับปีนี้คือแบบเรายกมาเพื่อจะช่วยงานเขาเพราะเราเ,ออเราหยุดทําไม้เป็นประมาณ3ปีครับอ๋อนี่คือนี่คือเพิ่งคัมแบ็กมาเลยใช่ครับเพิ่งค<ม>ัม <า S 2> แบ็กมาแบบแดีว่ามีไม้ข้างบ้านมาเแรบบืออยู่ก็เลยมาแบบสวยโอ้ใช้คำว่าข้างบ้านด้วยก็เลยก็เลยกลับมาแบบต้องบอกว่าโคตรภูมิใจแต่ปีหน้าผมบอกเลยว่าผมจะทําให้คุณภาพ เต็มที่กว่าเดิมสวยกว่าที่มีอลังการเลยนะมันมีเทคนิคไหมเทคนิคไหมเทคนิคคือเราเราต้องเลี้ยงต้นที่เราเลี้ยงอยู่เราเราต้องเลี้ยงต้นที่เราชอบเลี้ยงแล้วสวยครับต้นที่เราเลี้ยงได้ด้วยใช่ครับมันจะเป็นทางของเราใช่ก็จริงนะใช่ครับอันนี้จะแจกฝากลายมือใหม่หรือว่าคนที่แบบกล้ากลัวๆที่ไม่กล้ายกต้องลองเลี้ยงอ๋อสำหรับคนที่ไม่กล้ายกมาต้องลองนแล้วแบบโอ้โหเทพทังนั้นเลย ต้องลองยกมาก่อนครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคนะเหรียงไหม้มาไม่ใช่หนึ่งปีครับเลี้ยงมามา,มานานแล้วแล้วเรารู้อยู่ว่าเราถนัดอะไรเราจงเอาวันนั้นนะครับมาสนนเสนอให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำนะใช่ครับแล้วมันจะตอบแทนมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่คือเราทําเต็มที่แล้วเราภูมิใจแล้วนี่นี่คือ,อ ฝากแนวทางแนวคิดแนวคิดนะใช่ครับแล้วก็ฝากถึงคนที่ยังกล้ากลัวยังไม่กช่าเท่าไรไม่มั่นใจใช่ครับเพราะได้ข่าวว่ามีมีคนหนึ่งมาจากชุมพรแล้วยกมาต้นเดียวแล้วได้อันดับหนึ่งด้วยอันดับหนึ่งแล้วก็คะแนนยอดเยี่ยมเขาก็ได้เยอะเพราะว่าคือแบบมันมันสวยแต่เขาคือยกครั้งแรกเลยนะครับได้รางวัลใหญ่เลยเราดูภาพตัวอย่างนะใช่ครับเขาขนาดผมยกมาหลายปีแต่ว่าเนี่ยครับเขาคนนั้นยกครั้งแรก แต่ปีก่อนก่อนหนึ่งสองผมไม่เคยได้รางวัลเพราะงั้นอย่ากลัวแต่กลัวครับห้ยกมาแต่คิดเยอะด้วยยกมาเลยไม่ต้องแบบมันมีรายการเยอะมากครับมันไม่ได้กระจุกอยู่แค่สี่ห้าต้นหรือสี่ห้ารางวัลมันมีรายการเยอะมากเลยครับและด้ข่าวมีคนยกกินเรียงคนล่ามาด้วยนะมีครับมีมีคนจัเตยยังไม่สุดเหมือนปีก่อนกที่เราเคยเลียงมาเพราะว่ามันใหญ่มากกอแบบนี้เลียกอันนี้มานิดนึง ฝากคนที่มีสวยๆครับยกมาเลยโอเคเดี๋ยวเราดูภาพตัวอย่างตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวไปหาแชมป์อีกคนหนึ่งต่อไปเรามาสัมภาษณ์กับแชมป์อ่าพันแท้อีกคนหนึ่งนะนี่อ่าเราอยู่ตรงนี้แล้วฮะนี่กำลังกำลังชื่นชมถ้วยอยู่ดีครับโอเคอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ครั้งแรกที่ได้ถ้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มีมีถ้วยเหมือนกันเพราะว่างานทางภาคใต้เราเนี่ยครับปกติเนี่ยเรายังไม่มีถ้วยแต่เราก็มีแค่หนึ่งยอดเยี่ยมเบสอินวรยจะมีแค่ เดียวปีนี้เราเราแยกไปสองรายการเป็นตัวตัวแท้ตัวแท้กับหนึ่งถ้วยผสมแล้วก็ผสมอีกหนึ่งถ้วย้วยครับเพราะเมื่อกี้ผู้ท่านผู้ว่าเป็นคนมอบถ้วยผู้ว่าเป็นผู้วอบถ้วยครับผู้ว่ากับนายกอบจครับมีผู้ม่าถ้วยอันนี้ครับก็ก็ปีนี้เนอะเป็นการกระจายเพื่อบาลานซ์กันระหว่างตัวแท้กับตัวผสมใช่ครับเพราะว่าตัวแท้เราก็จริงเราก็พัฒนาตัวแท้ขึ้นมาแท้ที่มีลักษณะดีขึ้นเรื่อยๆรื่อยนอกจากรูปผสมที่เขาทำกับไปเยอะแล้วอยากจะฝากอะไรกับคนที่ยังแบบว่า กล้ากลัวหรือแบบว่าเอ้ยไม่มั่นใจคือแบบเอ้ยกลัวแบบโหเจอแต่เทพอะไม่กล้ายกมาจริงจริงมันคือประสบการณ์ครับมันคือประสบการณ์ว่าการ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 เข้ามางานประกวดเนี่ยเป็นการที่แบบว่าเราได้ประสบการณ์ตรงอ่ะแล้วเราได้เห็นไม้เราเห็นว่าไม้ประกวดเขาทํากันแบบไหนลูกอร์มประมาณไหนกรรมการณระหว่างประกวดเนี่ยมีการตัดสินด้วยเกณฑ์อะไรแล้วเราดูอะไรกันเป็นหลักนะครับซึ่งกรรมการมองอะไรในไม้ประกวดว่า ถ้าสมมเป็นอะไรกันเรุลุงกรรมการมองอะไรอย่างเงี้ฮะว่ามันเราพัฒนาตัวไม้นะอย่าเนี้ยว่ามันไปก็ได้ไกลหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าเที่ยวด้วยภาคใต้เนี่ยครับเที่ยวเหมือนกันนะปีนี้อาจจะแบบถ้าบางทีอาจรูในงานอะยังไม่ฟูมากเพราะว่าพ ห่างหายเพิ่งกลับมาจัดหางหายไป4ปีตอนโควิดสามปีเลยนะแล้วกลับมาก็ก็ย ok, ังโอเคครับเราแต่ว่าปีหน้าน่าจะบูมกว่านี้อีกโอเคอ่างั้นก uh> ็ต้องแวติชื่นชมกับถ้วยรางวัลครับนะครับทุกนี้เดี๋ยวกลับไปที่ห้องส่งอีกครั้งนึงครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหน้า2568หรือ2025ครับผมเตรียมคุณไม้กันให้ดีเตรียมไปร่วมสนุก ไปเหมือนกับมิ팅ครไปเจอกันไปร่วมพูดคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าต้องชนะจะต้องได้แชมป์ต้อเล็กรางวัลไปดูก่อนไปสัมผัสก่อนไปร่วมหาประสบการณ์นะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีกิจกรรมในมการไม่กินแมนเราก็จะเหมือนกับกลุ่มคนเล็กๆกระจ้อยร่อย <c oughs> สิปียังไงสิปีต่อมาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย นะอยากให้เป็นอยากให้ภาพข่าวอันนี้เป็นแรงบันดาลใจกับทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าไปมองว่าไม้ชั้นไม่ดีไม้ชั้นไม่สวยแล้วดูไม้เนี่ยฮะ <c oughs> <c oughs> อันยังยกไปเลยเพราะฉะนั้นนะฮะ <c oughs> ปีหน้าเจอกันครับผมนะฮะแล้วมาดูข่าวสุดท้ายกันครับผม <c oughs> ข่าวสุดท้ายนี่จะเป็นการแถลงการจาก ก็เป็นการฝากถาแถลงการจากคุณเต้ยนะเพราะว่าตอนนี้เดือนเดวก็จะบินกลับมาที่ก็กลับมากรุงเทพฮะเป็นขา่าวแถลงการจากแคปนอริทครับผมตอนแคปนอริทสตูดิโอเนี่ยเราจะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่นะครับที่สวนนี้ฮะเราเราจะปิดหน้าร้านแล้วเราจะย้ายมาสวนนี้และสวนนี้ครับผมสวนนี้เนี่ยเราจะเปิดเหมือนเป็นคาเฟ่ครับผมแล้วก็จะ ขายทางออนไลน์ด้วยนะขายทั้งไลน์แมนทั้งแก๊ครับผมแต่ตอนนี้เราประกาศก่อนนะประกาศก่อนเราจะมีกาแฟครับของซอส,สรสเซ็ตคอฟฟี่ด้วยครับผมแล้วก็จะมีขนมอ่าซึ่งใครอยู่แถวน้องแขมเนี่ยเข้าแวะเข้ามานั่งชิลได้หรือว่าสั่งทางไลน์แมนหรือแก๊ได้ตอนนี้ยังไม่มีนะเราประกาศไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอชีทรอเปิดอย่างเป็นทางการแก a นโอเพนนิ่งแกลนโอเพนนิ่ง นะที่เพจแค э ปโนเลตกับผมเราพาชมสวนก่อนนะสวนเราก็ไม่ได้ใหญ่มากนะสวนเราก็ประมาณนี้มีเต่าให้ดูด้วยนะซึ่งถ้า FC เห็นก็น่าจะรู้แล้วไอ้หนึ่ง <2, S 1> ไอ้สองไอ้สามแน่น 2, โชว์ตัวยิ้มหน่อยดิอ่านี่ฮะเราก็จะมานั่งชิลตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นที่นั่งนะดูต้นมา้าดูเต่าอ่ะพวกนี้เราก็สั่งกาแฟชิลเฮ้ยมาต้ไม่ใช่นั่งเล่นนะมาแล้วมาสั่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะปิด ตรงนั้นแล้วเราจะมูฟมาตรงนี้นะครับผมก็อดใจรอในคัมบินซูนในปีนี้แน่นอนและไม่กี่ไม่กี่เดือนนี้ใช้คำว่าไม่กี่เดือนนี้รอแจ้งข่าวแกนโอเพนนิง่งที่เพจแคปนอเลตครับผมนะฮะสำหรับนี้มีหัวข้อข่าวทั้งหมด5้าหัวข้อข่าวครับผมและเราจะเจอกันใหม่ในทุกโตข่าววงการไม้กิ่แมลงในรอบต่อไปในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้<ๆ>ผมแจ็คสักลินและคุณเต้ยแคปนอรก็ลาไปก่อนครับผม